เรากำลังจะเดินทางจากสนามบินเชียงใหม่ เพื่อไปยังสนามบินสุราษฎร์ธานีนะครับ และวันนี้เราจะพาท่านไปลุยที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยบินไปกับสายการบินแอร์เอเชีย ณ บัดนี้ ที่เห็นข้างล่างเป็นภูเขาที่เครื่องก็จะต้องอ้อมภูเขาลูกนี้นะครับ แล้วก็จะเห็นแนวของสนามบินสุราษฎร์นะครับ ก็จะล่อนลงได้นะครับ อ้อมภูเขาแล้วก็เลาะแม่น้ำไปนะครับ และที่เห็นข้างล่างนั้นเข้าใจว่าเป็นแม่น้ำตาปีนะครับ ซึ่งไหลผ่านใจกลางเมืองสุราษฎร์ธานีเลย
Cabin crew be seated for landing.
วันนี้เป็นโอกาสดีครับ ที่เราจะพาท่าน ให้เห็นการล่อนลงของเครื่องบิน ก่อนที่จะแตะพื้นรันเวย์ของสนามบินสุราษฎร์ธานี ตอนแรกก็เห็นว่าอากาศดีมากครับ เห็นข้างล่างชัดเจน ก็เลยตัดสินใจถ่ายมาให้ท่านได้ชมกันนะครับ เชิญรับ สวัสดีครับ ขณะนี้เราอยู่ที่สนามบินสุราษฎร์ธานี ข้างหลังนี่เป็นรูป สวยมากเลยครับ ศิลปะวัฒนธรรมต่างๆ และดู ผู้คนกำลังคอย ที่จะรับกระเป๋าครับ ให้ดูรอบๆไปเลย รอบๆ ครับ ขณะนี้เราอยู่ที่สนามบินสุราษฎร์ธานีนะครับ นี่เป็นจุดรับกระเป๋า ติดตามต่อไปนะครับว่าเราจะพาท่านไปที่ไหน หลังจากนี้แล้วนะครับ ท่าอากาศยานสุราษฎร์ธานี กำลังรับรถอยู่นะครับ หกเจ็ดสองสองสุราษฎร์ธานี ครับ ไป
ในเมืองหรือว่า
เอาแบบข้าวแกง
พักที่ไหนครับ
พักที่สุราษฎร์ธานีในเมืองเลย
จะไปที่ไหน
โรง
ลำพู
โรงแรมสุราษฎร์ธานีเลย
ลำพูกับเชียงรีที่ดังๆอยู่นะสุราษฎร์อาหารทะเล กับเอ่ออีกอย่างนึงคือถ้าอยู่ในเมืองเลยก็คือป้ายากับลำพู
ป้ายา
ป้ายาถ้าเป็นอาหารทะเลอะ
ตอนนี้เราจะกินแบบข้าวราดแกงก่อน
ข้าวราดแกงเหรอข้าวข้าวราดแกงก็เดี๋ยวพี่เข้าในเมืองมันจะอยู่ขวามือเลยพี่หลายร้านเลยครับ
ครับ อ่าขอบคุณครับ
ร้านข้าวแกง ร้านข้าวแกงปักใต้ ครับผม
อ่าเดี๋ยวเลยฮะง่ายๆก่อนเดี๋ยว
ครับ
คำคำว่ากันที มีติ่มซำด้วยนะ
เลี้ยวซ้ายเข้าถนนชนกเกษม
ร้านกาแฟก็เยอะเหมือนกันนะตอนนอกเชียงใหม่ ส่วนมากเป็นกาแฟชุมพรนะ
นี่คือถนนชนกระเสม
มานะ ไฟเขียวพอดีเลยลูก ระวังระวัง
ครับไฟเรา
อีกสามร้อยห้าสิบเมตร เลี้ยวขวาเข้าถนนตลาดใหม่
โอ้ชัดเลย พม่ามาผากเลย กระดาษใหม่อ่ะตลาดกับตลาดแล้ว
อืม
ถนนตลาดใหม่ถนนหน้าเมือง เกาะสมุยแปดสิบสี่
เลี้ยวขวาเข้าถนนตลาดใหม่
นี่
โรงเรียน
โอ้ไม่ใหญ่ โรงเรียนนี่ใหญ่ไป สุราษฎร์วิทยา เข้าสู่ถนนตลาดใหม่ พุทธทาสภิกขุเออนึกออกละที่อยู่ในสนามบินนั่นมา
อืม
อย่างเหรอ
พุทธทาสภิกขุ
เออแล้วไปแอลม่วนนี่
มันมีอย่างไร
แล้ว
เอาไปกับมีจ้าละ
เลี้ยวซ้ายเข้าซอยตลาดใหม่แปดแล้วเลี้ยวขวา
น้ำนู่น กาดธานินเนี่ย
ไม่เหละ
ซอยแปด
โอ้ทักษิณมาทำเบาะแล้วเนี่ย
ทุกอย่างละครับ รวยขนาดนี้ต้องมาทำบ่ออย่างนั้น
เนี่ยโรงแรมอยู่หลังปลาเหว
ไหนต่ออ่ะ
อืมเนี่ย
ไหนไปเหี่ยวไหน
หน้าโรงแรมเนี่ย
หน้าไปเหี่ยวมันเข้าไปในซอย โรงแรมมันใหญ่อยู่เลย
นี่ร้านไหนอย่างข้าวต้ม
ตลาดใหม่ซอยแปดใจก็บะ
มาแล้ว
เข้าว่าตลาดอย่างวะเนี่ย
โรงแรมอยู่ในกาด
เออรถนี่ก็มีครับนั่งรถนี่แอลก็ได้นะ
กำปองเนี่ย เที่ยวแอลกาดก็หมดแล้ว ป้ายโรงแรมติดฮะ